ในคุยข่าวสิบโมง
และในช่วงชวนคุยนะครับเรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะครับจะมาพูดคุยกับคู่รักที่ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่นะฮะรายการเราถือเป็นรายการแรกเลยนะครับที่จะได้มาพูดคุยกับคู่รักว่ามีเคล็ดลับอย่างไรในการคลองรักกันมาอย่างยาวนานนะครับขอต้อนรับพี่ทองขาวคุณก้อยแล้วก็ดรโอ๊ตครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอถามก่อน Lady First น
อยากรู้
ค่ะ
ะ
เห็นไหมผู้หญิงเหมือนกัน
มีชีวิตรักยืนยาวมาแบบนี้ ชีวิตนี้มีปัญหาเรื่องอะไรยังไงมาก่อนคะ
มีปัญหาสิคะก่อนที่จะครอง
ขอเป็นแนวคิดนิดนึง
อ๋อ
ก่อนก่อนที่จะครองรักกันได้ขนาดนี้เนี่ยมันก็ย่อม
<laughs> ค่ะ
ครับ
มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคู่รักมันต้องมีปัญหาในเรื่องของที่ด้วยวัยด้วยระยะเวลาที่
อือหือ
อืม
เราคบกันอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็เรื่องความสวยความงามของผู้หญิง
ค่ะอือหือ สำคัญเลย
อันนี้คือประเด็นหลักสำคัญเลยก็บอกเลยว่า
ครับ
ตัวก้อยเองเนี่ยแชร์ประสบการณ์ละกันเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก้อยก็เป็นคนที่น้ำหนักตัวไม่ได้เยอะหรอกแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความรักหวานชื่นเราก็กินไงคะ
ยังไงครับ อืม
อือ
โอ้
อ่า
หือ
โห
เที่ยวกินไปเรื่อยเปื่อยกินกิน่กิน
ใช่ใช
ไม่ได้ดูแลตัวเองละ
ไป ไม่ได้ดูแลตัวเองแต่พอเราเริ่มสังเกตตัวเองเฮ้ยเริ่มใส่กางเกงยีนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไม่ได้อะไรเกิดขึ้นกับฉันเราไปส่องกระจกดูตัวเองอีกทีโอ้โหแล้วชั่งน้ำหนักดูอีกที
อืม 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 เป็นไงฮะ
เจ็ดสิบกว่าค่ะ
อูไปไกล
เจ็ดสิบกว่า
โอ้
ไปไกลเลยอ่ะอ่
คือไปไปไกลมาก
อื
า
ไกลจนแบบว่าหุยแย่จังเลยแล้วเวลาไปเดินห้างกับพี่ขาวเงี้ยหรือว่าไปเดินตลาดไปไหนมาไหนกันเงี้ยค่ะคนก็จะแบบนี่แฟนของขาวเหรอทำไมดู
ม ครับ
อืม
แย่จัง
อืม
อ้วนจังแขนนี่แบบเหมือนขาผู้ชายอะ
คือบางทีผู้ชายเขาไม่ได้คิด
โอ้โห
แต่บางทีเราเดินไปกับเขาเราก็คิดเหมือนกันเนาะ
ใช่คือเสียงมันจะแว่วมาแบบ
มันเป็นความ
เสียงลมพัดผ่านมาแบบเรารู้สึกว่าโอ้โหเราขนาดนั้นเลยเหรอแล้วชุดเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะใส่ชุดรัดรูปได้
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ก็จะต้องใส่ชุดแบบว่าเหมือนชุดคลุมท้องอ่ะแล้วบาง
อ่า
ครับ
คนเขาก็จะทักว่าอุ๊ยดีใจด้วยนะคะมีแบบมีน้องแล้วอยาก
หลวม
โหย
ก็แบบโอ้โห
โอ้โหย
กลับไปบ้านกลับไปบ้านคือสัญญากับตัวเองเลยว่าหลังจากนี้ฉันจะต้องสวยฉันจะ
ๆเข้าใจอ่ะ เจอเหมือนกันเออ ค่ะ
อ๋อ
ต้องหุ่นดีนะคะจะต้องเป๊ะจะต้องปัง
อืม
คือเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเป็นแรงขับ
ใช่เขาเรียกว่าเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองเออ
แรงผลักดันเอ่อให้เราเนี่ยต้องสวย
ใช่หลังจากนั้นก็ก็เริ่มเลยค่ะสตาร์ทโดยที่ไม่บอกพี่ขาวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบอกแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบไม่ให้เราทำ
อืม อ๋อเหรอ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นพี่ขาวรู้สึกไหมคะ
เออ
อย่างที่พี่ก้อยเขารู้สึกว่าหืมทำไมเธอแบบฉุกอ้วนขนาดนี้
อืม
ก็มีบ้างครับ
อะไรเงี้ย
อ้าว
ก็มีบ้าง
ได้ได้เคยพูดกับพี่ก้อยไหมคะอย่างแบบ
อืม
ก็
ดูแลตัวเองบ้างดีอะไรเงี้ยอ
ตามใจเขาซะมากกว่า
ตามใจมากกว่า
ืม
ตามใจกันแล้วแต่เขาอะตัวเขา
อยากกินก็ตามใจไงคะก็เลยแบบนั้น
เออ แต่ในแต่
อ๋อ
ไงก็เลยตัวใหญ่
ในฝั่งของผู้หญิงเองเนี่ยไม่ได้ไม่
อืม
ไม่ได้ใช่ก็ก็เลย
ได้ละถึงเวลาที่แบบต้อง
หน่อยหน่อย
เริ่มเลย
ดูแล
อือหือ
ปกติทั่วไปพื้นฐานของผู้หญิงเนี่ยก็คือว่า
อืม
งดอาหาร
ค่ะ
อืม
งดอาหารมื้อเย็นก็ก็ทำมาแล้วก็ทานยาระบายค่ะยาระบายเนี่ยก็หนักสุดถึงแปดเม็ดจนถ่ายเป็นเลือด
ครับ
โอ้โห อือหือ
คือคุณหญิงลองนึกดู
มัน
โห
สิเราแบบ
ส่งผลนะบางทีถ่ายเอง
โห
ใช่มันมันแย่มากก็รู้สึกว่าเฮ้ยสุขภาพเราแย่แล้วไม่
ไม่ได้เลยนะอืม
ใช่
ดีแล้วก็ก็เปลี่ยน
ค่ะ
มันผิดวิธีเนาะอืม
ใหม่อะค่ะใช่ก็ก็เลยแบบไปตามคลินิกหายาลดความอ้วน
ครับ
อือหือ
ซึ่งเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับร่างกายแต่เราก็ไปหามันเพื่อเราจะมีหุ่นที่สวยแ
อืม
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 ต่สิ่งที่ก้อยได้รับกลับมาคือโยโย่ค่ะไปแปดสิบกว่า
อืมโอ้โหย
โอ้โหหนักกว่า
เออแล้วก็ตาคล้ำแบบหน้ามืดแบบจะเป็นลมคืออาการทุกอย่างมันมาหมดเลิกค่ะไม่เอาแล้วยาลดความอ้วนเปลี่ยนใหม่ค่ะเปลี่ยนไปเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
carboxy เออเสียเงินเป็นแสนๆทำมาหมดเจ็บตัวมากทีนี้ก็
อ่า
เออ
เลยแบบไม่ไหวแล้วอะไรมันก็ไม่ดีสักอย่างก็เลยแบบเปิดปากถามพี่ขาวบอกว่าเออถามให้หน่อยสิดาราเนี่ยเขาดูแลตัวเองยัง
อืม
อ
ไงทำไมหุ่นเขา
อ๋อ
ืมอืม
สวยหุ่นเขาดี
เห็นเขาแบบดูผอมเพรียวกันอย่างนี้
ใช่พี่ขาวก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวไปถามมาให้แล้วก็ได้ผลมาว่าคือพี่ขาวก็แนะนำให้รู้จักกับดรโอ๊ตค่ะ
อืม
ค่ะ
ดรโอ๊ตเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลรูปร่างของคนในวงการแล้วก็นอกวงการ
อ๋อ
อือหือ
ครับ
ก็ก็ถามว่าแล้วต้องทำยังไงบ้างดรโอ๊ตก็บอกเลยค่ะทานตัวที่เป็นถั่งเช่าทิเบตเนี่ยหนึ่งเม็ดก่อนอาหารเย็นสามสิบนาทีก็ก็ทานตามค่ะโอ้โหชีวิตพลิก
อืม
แค่
บอก
ตอนแรก
ก่อนแค่
เลย
ตอนแรกนี่คือแบบ
ก่อนอาหารมื้อเย็นเองเหรออืม่
เอ อมั่นใจเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงเพราะว่าก็ใช้วิธีมาก็หลายวิธี
ก็ไม่ได้มั่นใจแต่ว่าเรา ใช่เราทำมาหลายวิธีแล้วอ่ะดรโอ๊ตบอกให้ทานเราก็อุ๊ยนี่เขาแบบเราเจอตัวเป็นๆแบบนี้ผู้
อืม อืม ผู้เชี่ยวชาญอ่ะเป็นด็อกเตอร์
ขอลองสักอีกวิธี
เชี่ยวชาญแบบนี้
เออ
เอาสิทานสิก็ทานไปเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหชีวิตมันพลิกเลยค่ะน้ำหนักตัวคือแบบก็ลดลงไปแล้วก็มัน
เออ ครับ
firm ทั้งๆที่กินเหมือนืเดิมนะคะใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแ
อ ม
อืม
อืม
ล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยค่ะก็บอกเลยว่าวันนี้สำหรับแฟนรายการนะคะที่บอกว่าอยากจะทานนะคะหรือว่ามีข้อสงสัยเนี่ยสามารถโทรมาปรึกษาได้นะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะในวันนี้นอกจากก้อยจะเป็นผู้ใช้จริงแล้วเนี่ยพี่ขาวด้วย
อืม อืม ครับ อืม ครับ นี่เลย
อ่ะกำลังจะถามเลยว่าเพราะพี่ขาวยังดูดีอยู่เลยหุ่นเหิน
ใช่
เออแต่ว่าพี่พี่ขาวก็ทานด้วยเหมือนกัน
ยังแบบ
คือก่อนหน้านี้มันไม่ใช่อย่างนี้หรอกครับ
อ้าวเหรอฮะ
เราเคยออกกำลังกายนะโดยเฉพาะอย่างพวกนักกีฬาเนี่ย
ครับ อืม
เมื่อวันก่อนก็ยังเจออยู่เป็นพวกออกกำลังกายนักมวยหรือ
อืม
อืม
หรือยิมนาสติกหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อคุณไม่ได้ออกกำลังกายพวกนี้มันจะมันจะบวมเร็วมากมัน
ใช่
อ่า
จะอ้วน
คือถ้าออกก็ต้องออกไปตลอดละ
อ่าถ้าภาษาชาวบ้านคืออ้วน
มันมีแต่เอาเข้าคือกินเข้าไปแต่ไม่มีกิจกรรมเอาออกอืม
ครับแล้วไม่ได้ burn เหมือนเดิม เราไม่ได้ burn เหมือนเดิมใช่ไหมสมัยก่อนก็ยังบ้าพลังเนาะ
ครับ สะสม อืม
เล่นบทบู๊อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
อืม
อืม
ออกกำลังกายเพื่อว่าจะสู้กับงานได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แต่พอหลังๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้บู๊เท่าไหร่
ค่ะ
อืม
แล้วก็ปล่อยตัว
อืม
แต่ก็ทานเหมือนเดิมแล้วระบบเผาผลาญมันแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ๊ะก้อยเขาทานแล้วก็มันก็
อืม ครับ
work เนาะ
อ่า
เราก็เลยถามดรโอ๊ตดรโอ๊ตก็บอกว่าทานได้ครับ
อืม
ครับ
อืมได้ทั้งผู้ชาย
ผู้ชายก็ทานได้
คือทั้งผู้ชายผู้
ทั้งผู้หญิง
อ่าฮะอ่าฮะ
หญิง
อืม
ก็เลยมัน work มาก
เป็นไงฮะ
เปลี่ยนจากไขมันมาเป็นกล้ามเนื้อได้
โอ
เรา
้
อืม
จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเรามัน firm มันแข็งแรงขึ้นแ
มัน firm ขึ้น
ใช่เพราะถ้าเห็นตัวเป็นๆนี่ดู
ต่ถ้าเราออกกำลังกายด้วยก็ก็จะยิ่งยิ่งเร็ว
นะ หุ่นดีมากๆเลย
ดีครับดีครับเดี๋ยวจับจับ
นี่โอ้โ
โอ้
มือได้
ห
เบ่งกล้ามให้ดู
เสื้อแทบปลิ
แต่
ไป
อ่า
ก็เออเข้าท่าดีซึ่งก่อนหน้านี้มันจะย้วยย้วย
อายเหลือเกิน
อ่า
เออ
ย้วยย้วยๆฮะ
ฮะอุ้ยเห็นจริงๆเลยอะ
อ่าฮะ
บายบายนะ
<laughs> จริงๆเลยอะเออ
ซูมไม่ได้
<laughs>
อ่ะทีนี้ถามดรบ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนผสมหลักๆเลยที่มันจะช่วย
เออ ครับ อืม
นะคะในการที่จะทำให้ระบบเผาผลาญเป็นปกติช่วยทำให้ไขมันถูกนำมาใช้เนี่ยคืออะไรคะ
ครับจริงๆแล้วหัวใจหลักเลยในเรื่องของการดูแลรูปร่างนะครับดูแลเรื่องน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ความสมดุล
ครับ อืม
ของอาหารที่เราทานเข้าไปกับการเผาผลาญ
อืม อืม
นะครับ
อืม
เราจะต้องทานอาหารเข้าไปเนี่ยให้มันพอดีกับความต้องการของร่างกายนะครับมีการเผาผลาญอาหารให้มันเหมาะสมให้มันหมด
ครับ ครับ
อืม
ไป
ค่ะ
ใช้ไปเราก็จะได้น้ำหนักที่ดีนะครับ
อ่า
ถั่งเช่าทิเบตเนี่ยเขาเข้าไปช่วยในเรื่องของการปรับสมดุล
อ่าฮะ
นะครับอย่างแรกเนี่ยเขาเข้าไปปรับสมดุลในเรื่องของการเผาผลาญไปเพิ่มประสิทธิภาพของการเผาผลาญนะครับ
อ๋อ ครับ
ทำให้เผาผลาญได้ดีขึ้นด้วยกระบวนการเดียวกับการออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องรูปร่างและน้ำหนักเนี่ยเพราะว่าไม่ชอบออกกำลังกายเพราะว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อืม อืม
ตรงนี้สามารถที่จะชดเชยได้พอดี
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้ไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำหนักที่ลดลงแต่ว่าได้รูปร่างที่ดีด้วย
ครับ ครับ
นะครับหลายๆคนบอกเลยว่ารูปร่างเนี่ยมาก่อนเลยเสื้อผ้าเนี่ยไซส์ลงมาก่อนแล้วน้ำหนักค่อยตามมาด้วยซ้
อืม อืม
อืม
ำคนที่ไม่ออกกำลังกายก็ช่วย
อืม
คนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ยยิ่งสบายใหญ่เลยทำให้เวลาที่เขาออกกำลังกายเล่นกล้ามเนี่ย
ครับ
เขาเล่นแค่สองอาทิตย์เนี่ยได้ผลเหมือนกับการเล่นหนึ่งเดือนเพราะว่าตัวกล้ามเนื้อเขาจะทำงานได้ดีขึ้นนะครับมีความทนทานดีขึ้นตรงนี้เป็นประโยชน์มากๆแล้วที่ดีมากๆอีกอันหนึ่งเนี่ยเขาเข้าไปปรับสมดุลของการรับประทานอาหารนะครับ
อืม ครับ อืม อืม
ทำให้เราทานอาหารแค่พอดีกับความต้องการของร่างกาย
ไม่ทานเยอะมากเกินไป
ไม่ทานเยอะคือทานได้นะครับทานนู่นนี่นั่นเนี่ยอย่างที่เราชอบแต่เขาจะทานในปริมาณที่พอดี
อ๋
อือฮึ
นะครับซึ่งตรงนี้มันส่งผลสำคัญมากๆเลยครับก็คือเป็น
อ ครับ
anti yo-yo effect ป้องกันไม่ให้กลับมาอ้วนซ้ำอีกเลย
อ้วนอีกครั้ง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราถึงแนะนำให้ทานหนึ่งเม็ดในตอนเย็นเพื่อที่จะเผาผลาญแคลอรี่ที่เราได้รับมาทั้งวันนะครับ
อืม ครับ ครับ
ให้มันหมดไปไม่ให้เหลือตกค้างสะสมกลับมาเป็นไขมันได้อีกนะครับนี่คือจุดที่แตกต่าง
อืม ครับ นี่ต้องเป็นถั่งเช่าจากทิเบต
ใช่ครับเพราะว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่มีสารสำคัญออกฤทธิ์ทางการแพทย์รับรองแล้วแล้วก็มีสารสำคัญเนี่ยสูงที่สุด
จากทิเบตด้วยเท่านั้น นะครับอ้าวคุณผู้ฟังคุณผู้ชมท่านไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเออตัวเราเนี่ยอยากจะได้รับประสบการณ์ดีๆแบบคุณก้อยแบบพี่ขาวนี่มีสิ่งดีๆมอบให้ด้วยใช่ไหมครับ
อืม
แน่นอนค่ะวันนี้เรามีสิทธิพิเศษนะคะให้กับแฟนรายการด้วยเรามากันแล้วเนี่ยไม่มามือเปล่าอย่างแน่นอนเลยนะคะ
วันนี้ ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะใครที่อยากจะหุ่นดีหุ่นเสี้ยหุ่นปังอย่างก้อยอย่างเงี้ยถ้าเมื่อก่อน
อืม
อืม
ใส่ชุดแบบนี้เป็นย่นๆแบบนี้เรียกว่าแหนมเลยนะคะแต่วันนี้หมดปัญหานั้นไปเลยทันที
โอ้
อืม
เออ
ใครที่บอกว่าอยากจะหุ่นสวยแบบนี้สิทธิพิเศษค่ะวันนี้สำหรับ สามสิบ ท่านนะคะโทรเข้ามาที่
ครับ
หนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ รับส่วนลดไปเลยถึง
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ
โทรเข้ามาเลยโทรมาแล้วชีวิตคุณเปลี่ยนชีวิตคุณดี
ืม
รีบโทรที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
นะครับ
แค่ สี่ ตัวแค่นั้นเองนะคะ กดแค่นี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
คุณได้รับนะคะ สิทธิพิเศษอย่างแน่นอนลดไปเลยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหุ่นสวยเป็นถั่งเช่าทิเบตนะคะเป็นเซตแบบที่ก้อยแล้วก็พี่ขาวกิน
ครับ อืม นะครับเหมือนเราทานแล้วได้รับผลที่ดีกับเราแล้วเราก็บอกต่อเพราะอย่างคุณก้อยนี่ก็คือให้คนในครอบครัวด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ ใช่ค่ะก้อยก็แบบว่าตอนนี้ทั้งเพื่อนนะคะ
เพื่อน
น้าโอ้โห
คุณน้า
คนที่แบบว่าเขาคลอดลูกไปแล้วเงี้ยเออ
อ่าอ่าฮะ
อ๋อ
เขาก็ทานเพื่อนก้อยอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่คลอดลูกแล้วก็จะเพลใช่ไหมคะเราก็จะเห็นได้ชัด
ใช่
อ่า
มากแล้วเวลาลดเนี่ยมันก็จะลดลำบากอ่า
นะครับ
อืม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำมาในวันนี้อยู่ภายใต้ชื่อที่ชื่อว่า CONFIDEEN
ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณหมอ CONFIDEEN นะฮะซึ่งมีส่วนผสมของถั่งเช่าทิเบตแล้วก็หลายๆอย่างเลยที่จะทำให้การเผาผลาญของคุณเนี่ยมีสมดุลที่ดี
ครับ
นะครับไม่กลับมาโยโย่อีกแน่นอน
อืม นะคะ
อย่าลืมค่ะ อยากจะสวย อยากจะหุ่นดี
ครับ
อยากจะมีความรักที่ยาวนานเหมือนก้อยกับพี่ขาวโทรเลย่ที่
นี
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ confirm เลย
อืม
ถ้าไม่มีคอนฟิดีนก้อยก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะชีวิตก้อยจะแบบมีความรักยืนยาวถึง
นะครับ เนาะ
สิบสอง ปีหรือเปล่า
อ่
ส่วนลดถึงเจ็ด
อ้อ
า
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสามสิบสายนะครับที่โทรเข้ามาหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากนะครับ
<laughs> อืม
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบพระคุณนะครับ
ค่
ครับ
ครับขอบ
ะ
ะ
คุณครับ
ครับ
ครับ
เอาละค่ะเราพักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ในคุยข่าวสิบโมง